อืม สวัสดีครับ วันนี้เป็นงาน พี ซี เอ็กซ์ นะครับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองพันสิบห้า นะครับ อันนี้เปลี่ยนสวิตช์กุญแจครับ สวิตช์กุญแจเสียครับ ต้องเปลี่ยนสวิตช์กุญแจ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนเปลี่ยนกุญแจนะครับ อันดับแรก ต้องถอดชุดเฟรมก่อนนะครับ ถอดชุดเฟรม เฟรมท้ายครับ แล้วก็ถอดเบาะออกนะครับ ถอดน็อต ถอดเบาะ ถอดเฟรมออกนะครับ ถอดเฟรม แล้วถอดคอนโซลกลางนะครับ ถอดคอนโซลกลางนะครับ ไม่ต้องรื้อหน้ากากนะครับ ถอดข้อแผ่นหลังออกครับผม แล้วก็ถอดสปอยเลอร์หน้าข้างซ้ายครับ ถอดสปอยเลอร์หน้าข้างซ้าย ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะมีน็อตนะครับ ด้านข้าง สปอยเลอร์ด้านข้างนะครับ ด้านหน้าก็ถอดน็อตคิวครับ มีน็อตใต้คางนะครับ สองตัวกุญแจอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้สี่แฉกถอดตรงนี้ครับ สองตัวครับผมถอดประมาณนี้ครับ อืม สวัสดีครับ วันนี้เป็นงาน พี ซี เอ็กซ์ นะครับ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองพันสิบห้า นะครับ อันนี้เปลี่ยนสวิตช์กุญแจครับ สวิตช์กุญแจเสียครับ ต้องเปลี่ยนสวิตช์กุญแจ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนเปลี่ยนกุญแจนะครับ อันดับแรก ต้องถอดชุดเฟรมก่อนนะครับ ถอดชุดเฟรม เฟรมท้ายครับ แล้วก็ถอดเบาะออกนะครับ ถอดน็อต ถอดเบาะ ถอดเฟรมออกนะครับ ถอดเฟรม ก็ถอดคอนโซลกลางนะครับ ถอดคอนโซลกลางนะครับ ไม่ต้องรื้อหน้ากากนะครับ ถอดข้อแผ่นหลังออกครับผม แล้วก็ถอดสปอยเลอร์หน้าข้างซ้ายครับ สปอยเลอร์หน้าข้างซ้าย ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะมีน็อตนะครับ ด้านข้าง สปอยเลอร์ด้านข้างนะครับ ด้านหน้าก็ถอด น็อตคิวครับ มีน็อตใต้คางนะครับสองตัว กุญแจอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้สี่แฉกถอดตรงนี้ครับ สองตัวครับ ถอดประมาณนี้ครับ